Mr.Zombie ซอมบี้พลังไซตามะ ตอนที่ 119
คำเตือนคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีคำไม่สุภาพเนื้อหาไม่เหมาะสมบ้างนิดๆช่องนี้สร้างเพื่อคนที่ชอบมังงะแต่ไม่ชอบอ่านผมจะพากย์ให้ดีให้สนุกที่สุดนะครับถ้ามีอะไรไม่ถูกใจผมต้องขอโทษด้วยขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังกันนะครับ
<laughs> ฉันจำไม่ได้เลยสักนิดเลยนะเนี่ย ว่าจะมีร่างแบบนี้อยู่ด้วย สัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดชัดๆนี่มันไม่ใช่มนุษย์แล้ว เออ ปล่อยพวกเราไปเถอะนะ ตาค้างปากค้าง พูดไม่ออกแล้ว ไหนอธิบายมาหน่อยสิ <laughs> ถ้านายอยากจะให้ฉันหายไปจริงๆล่ะก็นายจะต้องบอกให้ฉันได้รู้ หลังจากที่ฉันทำลายล้างอารยธรรมของพวกมนุษย์ที่สร้างเหล็กไว้ปกป้องร่างกายไว้ต่อสู้จนหมดสิ้นแล้ว ฉันก็สามารถรับรู้ได้ด้วยตัวเอง ฉันเข้าใจแล้ว ไม่น่าแปลกใจเลยที่แกคือร่างที่แท้จริง มันก็สมควรเป็นแบบนี้แล้วล่ะนะ ทุกคนแอดขออธิบายตรงนี้นิดนึงนะร่างยีนพันธุกรรมของพี่บี้ร่างนี้เป็นยีนจากพวกเผ่าพันธุ์มนุษย์จากยุคโบราณได้มาในตอนที่พี่บี้ร่างที่4นะขอรับและในตอนนั้นพี่บี้ยังไม่สามารถแปลงร่างเป็นร่างที่5ได้ทำให้ Mr.Zombie ตัวปลอมมันแปลงร่างได้เพียงแค่ขั้นที่4และมันก็ไม่รู้ว่ามีร่างขั้นที่5อยู่ด้วย เอาเถอะถึงแม้ว่าแกจะมีร่างขั้นที่5ถึงแม้ว่าแกจะแข็งแกร่งมากมายขนาดนี้ แต่ว่านะฉันก็ยังรู้สึกเหมือนกับว่าฉันยังสามารถสู้กับแกได้ ไม่ แกไม่สามารถสู้ได้เลยสักนิด <laughs> ไม่ลองแล้วจะรู้ได้ยังไง เอ๊ะ เอ๊ะ อะไร ฮะ โอ้ my god โอ้พระเจ้า ไม่นะนี่มันอะไรกัน ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยพวกเราด้วย อาจารย์พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยลูกช้างด้วย นี่มัน ฮ่า ฮ่า นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันถึงได้รู้สึกมึนหัว เวียนหัว และก็รู้สึกใจเต้นถึงขนาดนี้ นั่นนั่น ดูนั่นสิ พระเจ้า นี่มันเรื่องอะไรกัน ไม่เห็นแล้ว ฉันไม่อยากเห็นอะไรอีกแล้ว ฉันขอนอนอยู่เฉยๆดีกว่า อะไรนะ เมื่อกี้เขาทำอะไรลงไปกัน และแล้วพวกเราทุกคนไม่เป็นอะไรใช่ไหม ฮะ ใช้ได้ ใช้ได้เลยนี่นะ